รบกันมากี่สนามกี่สนามรบเนี่ยมีผู้กองเคียงคู่มาตลอดถ้าผู้กองไม่ หักเพื่อไทยยกมือให้อนุทินเนี่ยอนุทินไม่มีวันนี้นะ
รอบนี้
เอาอย่างนี้ถ้าขาดผู้กองเนี่ยเหมือนขาดใจ รบกันมากี่สนามกี่สนามรบเนี่ยมีผู้กองเคียงคู่มาตลอด และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือผู้กองคือทำให้คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายก ที่รักษาการมา ที่ยอมรักษาสัญญา4 เดือนถ้าผู้กองไม่ หักเพื่อไทยยกมือให้อนุทินเนี่ยอนุทินไม่มีวันนี้นะ เพราะฉะนั้นขณะที่อนุทินเนี่ยขอบคุณพรรคประชาชนเนี่ย ว่าให้อนุทินมีวันนี้เนี่ยอนุทินต้องขอบคุณ
ผู้กอง
ผู้กองด้วยเพราะว่าผู้กองเนี่ยทำให้คุณอนุทินเนี่ยมีวันนี้ถ้าไม่มีวันนี้เนี่ย ไม่มีผู้กองยกมือให้เนี่ย มันก็ไม่มีวันนี้สำหรับคุณอนุทิน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมว่าเป็นเหตุสำคัญที่ ยังไงคุณอนุทินกับผู้กองเนี่ยก็ยังทิ้งกันไม่ได้อยู่ดี และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ ผู้กองเนี่ย นะครับ จะเป็นไอ้หัวใจสำคัญ ที่จะ ประสานงานกับส่วนอื่นๆได้ดีเพราะเขาเคยควบคุมกับพรรคต่างๆมาแล้ว แล้วก็โอกาสที่ผู้กองมาร่วมด้วยเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เพื่อไทยหรือตรงนู้นตรงนี้เนี่ย มีโน่นมีนั่นเนี่ยมันจะน้อยไปเพราะว่าถ้าเพื่อไทยถอนไปหรือมีโน่นมีนั่นเนี่ย
อ๋อมันพังได้เลย
พังได้เลยผู้กองก็
อำนาจต่อรองของเพื่อไทยจะสูงเกินไป
สูงเกินไปก็ผู้กองก็ไปเสียบได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยผู้กองเนี่ยต้องได้อยู่แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ย ผมว่าเขากำลังต่อรองกระทรวงกันอยู่
บรรยากาศขณะนี้มันคืออะไรถ้าอาจารย์คิดว่าสุดท้ายก็ต้องมาลงเอยกันอยู่
ต่อรองกระทรวงกันอยู่ ถ้าผมเป็นผู้กองนะผมอยากกระทรวงเกษตรนะผมก็ต้องยืนยัน เพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ย เพื่อไทยเนี่ยต้องยอมผู้กองไม่ใช่ผู้กองต้องยอมเพื่อไทยนะผมคิดคนละอย่างเลย
เพื่อไทยต้องยอมผู้กอง
ไม่ใช่เพื่อไทย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเนี่ยต้องยอมผู้กอง
โอเค
เพราะว่าผู้กองเนี่ย
มีตั้ง 190กว่าเสียงเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจะไปยอมพรรคร่วมในการมาต่อรองทำไม
แต่ผู้กองเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมากกว่าเพื่อไทย นะครับในการที่จะไปร่วมรบกันการต่อสู้
ฉะนั้นเราจึงเห็นท่าทีของกล้าธรรมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะรู้ว่า
ยังไงก็ต้องเอา
สุดท้ายภูมิใจไทยจะยอมเหรอ
ยังไงต้องเอา
เอาโอเคเดี๋ยวผมกลับมาถามมีอีกหลายประเด็นที่อยากจะถามต่อเอาเป็นว่าฟันธงตรงนี้ว่าอย่างไรและสุดท้ายนะ
ต้องไป
ผู้กองมาเข้านะอาจารย์วิชัยว่ายังไง
ผมว่ามีอยู่3ปมแต่ว่าข้อสรุปใกล้เคียงกับอาจารย์
ครับ
นะ คือปมแรกก็คือว่า คือตอนนี้พรรคภูมิใจไทยกำลังสร้างอำนาจในการต่อรองของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้น เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงก็ดึงเพื่อไทยมาพอดึงเพื่อไทยมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีอำนาจในการต่อรองถึงแม้ว่าไม่มีกล้าธรรมเขาก็จัดตั้งรัฐบาลได้
เพราะเขาเกินไปแล้ว
ถูกแล้ว ทีนี้พอมีอำนาจต่อรองแบบนี้เนี่ยก็สามารถบีบ ว่าเอ้ยคุณเลือกกระทรวงตามใจตัวเองไม่ได้แล้วนะคุณต้องเลือกกระทรวง ที่ผมจัดสรรให้คุณ อันนี้ก็คือการสร้างอำนาจในการต่อรองของทางภูมิใจไทย อันที่สองเนี่ยปมที่สองผมคิดว่ามันอาจจะมีปมเรื่องภาพลักษณ์อยู่ คือบรรดาขาเชียร์ของทางภูมิใจไทยเนี่ย ก็คงจะกระอักกระอ่วนใจ มากพอสมควร ที่จะให้คุณธรรมนัสเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วยเพราะว่าภาพลักษณ์อะไรต่างๆนานาก็ถูกตั้งคำถามอยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่าในขณะนี้เนี่ยเขาเอาเพื่อไทยไปร่วมรัฐบาลก็เห็นกองเชียร์ของทางภูมิใจไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะออกมาส่งเสียงแล้วว่าไม่อยากได้1 2 3นะส1ส2ส3เนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีนะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่า คุณธรรมนัสเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเสียงครหานินทาและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อคุณอนุทินภาพลักษณ์ที่อุตส่าห์เอาเทคโนแครต มาโปะหน้าเอาไว้เนี่ยมันก็จะอาจจะถูกทำให้แปดเปื้อน ก็เลยพยายามที่จะ เช็คกระแสอยู่ในขณะนี้ ว่าเอายังไงกันดีนะครับอันนี้ก็คือใช้เวลาในการที่จะทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย
มันรุนแรงขนาดไหนอย่างเชิงก่อนโอเค
ใช่ อย่างเชิง ส่วนปมที่3เนี่ยก็คือเป็นปมที่อาจจะทำให้ทางภูมิใจไทยถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังต้องเอาคุณธรรมนัสคือปมที่กอดคอ ร่วมกันนะแล้วก็ปมที่อยู่ในเครือข่ายอำนาจเดียวกันนะไม่มีทางที่จะทิ้งกันได้ ปมนี้แหละไม่ว่าปมที่1ในเรื่องของการต่อรอง หรือว่าปมที่2ในเรื่องของภาพลักษณ์หรือแม้กระทั่งปมที่อาจจะมีข่าวออกมาว่ามีความขัดแย้งกับคุณเนวินเนี่ยเรื่องของช่วงเลือกตั้งเนี่ย แม้จะมี3ปมนี้แต่เจอปมสุดท้ายเข้าไปเนี่ยก็คือร่วมกอดคอกันมาก่อนและอยู่ในโครงสร้างเครือข่ายเดียวกันเนี่ยมันทำให้คุณอนุทินอย่างไรเสียก็คงจะต้องเอาคุณธรรมนัส
แสดงว่าไอ้ปม1กับปม2ก็แค่ซื้อเวลา
ซื้อเวลาแล้วก็ต่อรองแล้วก็พยายามที่จะบีบให้น่วมก่อนเพื่อให้ลดอำนาจในการต่อรองของคุณธรรมนัส
แต่บรรทัดสุดท้ายก็เชื่อว่าจะมาจบด้วยกันอยู่ดี
มันจบแต่ว่าประเด็นปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คือว่าคุณธรรมนัสเนี่ยอยากได้กระทรวง เกษตรเพราะกระทรวงเกษตรนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญในแง่ของการสร้างเครือข่าย ในอนาคตในทางการเมืองต่อไปหันคุณธรรมนัสได้มาเนี่ยมันก็เหมือนกับเสือติดปีกนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในกระทรวงเกษตรเนี่ยก็เต็มไปด้วยคนของคุณธรรมนัสคนอื่นมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะบริหารได้หรือเปล่านะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณธรรมนัสเข้าไปอยู่ในกระทรวงเกษตรมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่ภูมิใจไทยคุณอนุทินไปคุมมหาดไทยนึกออกไหม ว่าเนี่ยเขาก็จะใช้ตรงนี้เป็นฐานในการสร้างเครือข่ายแล้วก็ อันนี้ก็มองในอนาคตว่าอาจจะเป็นฐานในการมาต่อสู้กับพรรคภูมิใจไทยในอนาคตต่อไปนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องรีบตัด เสียแต่ต้นลมตัดไฟเสียแต่ต้นลมก็คือต้องตัดทอนอำนาจในการสร้างและขยายเครือข่ายออกไปและให้คุมกระทรวงที่ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างเครือข่ายมากนักเช่นกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้น
ก่อนที่กล้าธรรมจะใหญ่กว่านี้ขึ้นมาเป็นคู่แข่ง
ใช่ คู่แข่งแล้วก็ท้าทายภูมิใจไทย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต่อรองใครยอมใครไม่ยอมใครอาจารย์ก็ยังเชื่อเหมือนอาจารย์พรชัย
ครับท้ายที่สุด
ว่าจะตกลงกันได้
จะตกลงกันได้แต่ว่ากระทรวงไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าใครมีพลังในการกดดันมากกว่ากัน
ทีนี้ ประเด็นชี้ขาดอาจารย์พรชัยบอกสุดท้าย ภูมิใจไทยจะยอม แปลว่าก็เชื่อว่ากล้าธรรมจะได้กระทรวงเกษตรอยู่ดี
ผมคิดอย่างนั้นนะ
อาจารย์พรชัยว่ายังไงคิดว่า
ผมก็ มีความคิดไม่ต่างกันเพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจ ของคุณธรรมนัสในตอนนี้และเป็นกระทรวงที่เขาสามารถทำงานได้ดีแล้วก็เขาสามารถที่คือเขาเป็นคนที่ถึงลูกถึงคนนะแล้วก็เข้ากับเกษตรกรได้เพราะงั้นเนี่ยเขาก็คิดว่ากระทรวงนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนบุคลิกแบบเขาในการที่จะลงไปทำงานเพราะฉะนั้นอย่างไรเสียเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องพยายามที่จะต่อรองกระทรวงนี้เอามา ไว้สำหรับพรรคตัวเองให้ได้
ยื้อพยายามยื้อจนถึงที่สุดแต่สุด
ครับ